สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราช่อง
ArtTeach Channel ค่ะ
อา
วันนี้พาใครมา
อ๋อมึงให้กูพูดต้นรายการก่อนสิมึงไม่พูดสคริปต์เดิมเลยเออเดี๋ยวกูลืมไงให้กูพูดก่อนให้กูพูดก่อนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเพื่อนไฟนะครับเป็นช่วงที่จะเอาพี่น้องมขที่รู้จักกันอะไรอย่างนี้ทำความรู้จักทุกๆคนแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันพูดทุกคลิป
เออพูดพูดพูด เออได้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 
<laughs> ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องให้แขกรับเชิญที่มานะครับแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับแนะนำตัวเองสิเบล
สวัสดีครับรัชตะคุมทรัพย์ครับชื่อเล่นชื่อเบลครับอยู่วิศวะปีสามครับ
เออ เอาปีสามเหรออ๋อเป็นเพื่อนบักเจไง
ใช่ ใช่
เออสาขาอะไรสาขาอะไร
สาขาวิศวะอุตสาหการนะครับไอที
อุตสาหการคือ
เกี่ยวกับการผลิตเกี่ยวกับวางผังโรงงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออเออ
การจัดการโรงงานประมาณนี้ครับใช่
อ๋อใช่ด้วย <laughs> ใช่ด้วย
<laughs> ใช่แหละใช่แหละ
อ๋อไม่งั้นแหละ
อ๋อใช่
ใช่
ยากไหมไอ้ยากไหมยากไหมกับเรื่องอุตสาหการเอ้าทำไมก้มหน้าเดี๋ยวทำไมก้มหน้าขนาดนั้น
คอตกขนาดนี้
ได้อยู่
อ๋อได้อยู่แปล
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ว่าไม่ได้เออ
ได้ ก็แล้วแต่แล้วแต่คนชอบครับ
แล้วตัวเองชอบไหม
ชอบครับชอบ
ทำไมเมื่อกี้ทำไมเงียบนานจัง
ชอบ
อ๋อชอบ
เออ
ชอบแหละชอบชอบ
ก็ได้อ๋อชอบ
แล้วทำไมถึงคิดจะมาเรียนวิศวะตอนแรก
เออทำไมถึงได้มาเรียนวิศวะ
จริงๆเบลอยากเรียนบริหารครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยแม่นี่อยากให้เอากวอยากให้มีใบ
กวคืออะไร
ใบจบของวิศวะใช่
อ๋
ใช่ใช่ครับประ
ไหมอ่า
อ
มาณนั้นก็เลยพยายามเลือกอะไรที่มันได้เรียนบริหารด้วยแล้วก็ได้ใบกวให้แม่ด้วยก็ตรงโจทย์ตรงที่วิศวะอุตสาหการแหละใช่
อ๋อ อุตสาหการอ๋อกตัญญู
ใช่ไหมว่าทำไมแม่อยากได้มีโรงงานที่บ้านเหรอหรือว่ายังไง
เออทำไมแม่ถึงอยากได้
แค่อยากทำโรงงานแล้วใช่ตอนนี้ยังไม่ทำ
ตอนนี้ยังไม่ทำใช่ไหม วิดีจังเลยกตัญญูมากอ่ะคุณแม่ชอบอยู่เนาะ
แต่ก็ชอบอยู่ครับเพราะว่าได้เรียนอะไรพวกนี้อยู่ใช่
ชอบเพราะว่ามีเพื่อนไปหลังมอนะ
เฮ้ย ทำไมรู้ ทำไมรู้
ทำไมรู้เออกูก็ไป
วิศวะนี่ขึ้นเรื่องขึ้นชื่อเรื่องนี้มากเลยนะ
เออ
เฮ้ยนิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยหรอกเออนิดหน่อยหรอกกิจกรรมที่แบบที่เราประทับใจหรือว่าเด่นๆของวิศวะที่พูดถึงปุ๊บรู้ปุ๊บเลยเป็นวิศวะอะไรเงี้ยกิจกรรมอะไรเนี่ยเล่าให้
ไม่ได้หน่อยหรอก
เดวิลเชียร์ครับ
น้องฟัง คืออะไรเดวิลเชียร์
เดินขบวน
เป็นขบวนของวิศวะอย่างเงี้ยเหรอ
กีฬาเฟชชี่อะครับ
อ๋อไอเชียร์
อ๋
อ่า
เชียร์กลางอ่ะใช่ไหม
อ
ใช่เป็นเหมือนเชียร์กลางแต่ว่าเป็นกีฬาเฟชชี่ให้ขึ้นสแตนทุกคณะเลย
อ่า
คือไหนวะ
ก็เชียร์กลางหรือเปล่า
ก็เชียร์กลางไหมวะ
ไม่ไม่ใช่เชียร์กลางมันแยกเป็นคณะเป็นเชียร์
กีฬาระหว่างคณะเหรอ
เออกีฬาระหว่างคณะที่จัดช่วง
ใช่ ใช่
แล้วมีเชียร์ด้วยเหรอ
มกรากุมภาแล้วก็เชียร์กลางก็ของมหาลัย
มีมีมีแข่งเชียร์ด้วย
กีฬาระหว่างคณะมันจะมีแข่งเชียร์ด้วยเหรอวะ
มี
มีดิ
มีเหรอ
มี
อ้าวกูโง่
ใช่
ตอนแรกเลยที่เราเข้าอ่ะมันเป็นพวกตัวอักษรใช่ไหมเอออันนี้เชียร์ระหว่างคณะ
อ๋อ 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 เอออันนั้นรวมเอออันนี้เชียร์ระหว่างคณะก็จะแข่งไอ้เหี้ยเราจบมากี่ปีแล้ว
ใช่ ระหว่างใช่
เออจำไม่ได้ละ
ไอ้เหี้ยบ่งบอกอายุมากอ่ะ
รูปบองบอกเลย
เออ
บ่งบอกมากเออ
รู้เลยรู้เลยจะให้นักศึกษาเนี่ยขึ้นไปสแตนเป็นเชียร์ที่สนุกมาก
อ่า อ่ะเราได้ขึ้นไปใช่ไหมหรือว่าเราเป็นฝ่ายไหน
ทีนั้นถือป้ายครับก็เลยได้อยู่ข้างล่าง
อ๋อถือป้ายเกี่ยวกับเรื่องวิชาการเราก็น่าจะพอแล้วแหละมั้ง
พอแค่นี้เลยเหรอง่ายจัง
เออ ช่องเออช่องเราช่องเราก็ไม่ได้จะมีวิชาการที่อะไรมากมายเออเวลาว่างชอบทำอะไร
เออก็ใช่อยู่เอออะ
ส่วนใหญ่นอน
อ่านอน
เรียวเลยแล้วก็มี
อ่า
เรียนหนักหรือเปล่าก็
เล่นเกมบ้างกับเพื่อน
เล่นเกมแล้วไปหลัง
เลยต้องใช่ไหม
ใช่ครับบ้างใช่
มอ <laughs> ทำไมเสียงอ่อยจังวะ
เดียว บ้าง
หลังมอเนี่ยวิศวะเขาขึ้นเรื่องพวกชนแก้วใช่ไหม
บ้าง เออ
ใช่
เพราะว่า
เออ
ก็
เคยเคยไปกับวิศวะครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นอ่ะไม่รู้เรื่องเราก็ชนแก้วแบบตึ้งปกติไม่ได้คิดอะไรเพื่อนก็เลยสะกิดเพื่อนที่เป็นวิศวะสะกิดว่าแบบมึงไม่ได้ต้องชนต่ำ
เอ อ เออ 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 เธอเขาว่ายังไง
ใช่มันเป็น
กว่า
เอาเหรอ
ถ้าชนกับรุ่น
มารยาทถ้าเราเป็นรุ่น
อ๋อเป็นอย่างนี้
พี่
น้องใช่
ด้วยอ๋อ
ใช่
ใช่
คือมันเป็นแบบเป็นเหมือนวัฒนธรรมของ
ไม่เคยรู้เลยเนี่ย อ๋
ใช่ใช่แล้วเราก็ต้อง
วิศวะ ใช
อ
เติม
เราต้องเติมให้
เอาเติมให้เขาเติมให้รุ่นพี่อย่าง
ใช่เติมให้
ใช่จะมาให้
งี้
ด้วยจริงๆเขาสอนด้วยรุ่นพี่เขา
รุ่นพี่เติมให้ไม่ได้
อ่า
สอนตรงนั้นนู่นนี่
ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่เข้า
อ่าวิศวะเป็นไงมาจบวิศวะ
ไม่เป็นไม่เป็นจริงๆไม่เป็นไม่
เอาเอาไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็น
เป็น
เออแก้ข่าว
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่มี
ขาวไม่ได้เป็นไร
แก้ข่าวให้ด้วยอาจจะเป็นแบบเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาแต่จริงมันไม่ใช่ทุกคนทุกคนรักกันในมขเนี่ย
ไม่มีไม่มีนะครับไม่มี ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ไม่
แหม
ไม่มีปัญหา
ไม่ไม่ไม่มีอะไรแบบนี้
เออมอเราประเสริฐมอเราเป็นคนดี
ไม่มีแบบนี้ไม่มี <laughs>
หลายๆคนก็น่าจะอยากรู้แต่ว่าจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ใช้สิทธิ์ข้ามได้อ่ะให้พี่พลอยเป็นคนถามนะฮะรับหน้าที่นี้
อ่า ขอสอบถามสถานะตอนนี้ว่าโสดไหมคะหรือว่า
เออโสดไหม
โสด
โอ้
อ๋อโสด
โสดโสดสนิทเลย
เหรอ
พร้อมพร้อมรับคนเข้ามา
มาเลยครับมา
เอ้ย อ๋อโอเค
มีสเปคไหม
เออสเปคเหรอ
สเปคเหรอจริงๆแบบว่าไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นครับแต่ขอเป็นคนชอบคนที่แบบยิ้มหวานโลกใช่โลกสดใส
อ่า โลกสดใส เอ้ย
ใช่
ฟาดนะ
ฟาดกูแรงแท้
หมั่นไส้อ่ะต่อต่อ
แล้วแบบมีสเปคแบบอายุไหมต้องเป็นเพื่อนหรือเป็นรุ่นน้องหรือเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ย
เอออายุอะไรเงี้ย
ไม่ได้จำกัดเลยครับขอแค่เขาคุยกับเรารู้เรื่องแค่เราเผลอหลับแล้วเขาเข้าใจว่าเราเผลอหลับนะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อ
อ๋อเออใช่เพราะว่าที่เคยบอกว่าชอบนอน
ใช่
อ่า
ใช่ไหมเวลาว่าง
ใช่
เออเออ
ชอบนอนเออน่าจะ
ชอบนอน
กูเชื่อละ
ทะเลาะกับแฟนบ่อยนะไอไปไหน
เออ เออ
<laughs> อย่างเงี้ย
หรือกูเมาก็ให้รู้ว่ากูเมา
ใช่
ยังแฮงอยู่ยัง
<laughs> ยัง
<laughs>
ไม่
แฮงอยู่
ยังอยู่
ตื่นเออ
อย่ายุ่งกับกูเอออ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเออก็ใช่ว่าเป็นคนมีกิจกรรมเยอะเรียน
เยอะ
ด้วย
หนักด้วย
มากมาก
อืม
ก็ต้องมีแฟนที่เข้าใจนิดนึง
อืม
ใช่
ตอนนี้บอกข้อดีข้อเสียเราหน่อยไหนๆก็บอกว่าโสดละ
เออบอกไทยแต่ก็พูดมาแล้วเนี่ยโสดโปรโมทตัวเองหน่อย
อะไรก่อนก็ได้ข้อดีก่อนหรือข้อดี
อ่ะข้อดีก่อนก็ได้
ข้อดีนี่หายากจังเลยพี่
<laughs> ดูน่าจะเป็นคนร่าเริงนะใช่ไหมแล้วก็น่าจะ
ใช่ใช่เป็นคนหัวเราะง่ายครับ
อ่า
friendly เขาบอกคนง่ายไหม
ใช่ใช่แต่ว่าข้อเสียก็น่าจะเป็นเอาเกี่ยวกับการเรียนหรือว่าเกี่ยวกับ
อืม เอาตัวเองเอาตัวเองทุกอย่าง
ได้ได้หมดเลย
ข้อเสียไม่ค่อยสนใจอะไรครับพี่
ได้หมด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 อ๋อไม่ค่อยสนใจ
ไม่ค่อยสนใจ
ไม่ค่อยสนใจ
อารมณ์คือถ้าไปกับเพื่อนก็อาจจะไม่ตอบแชทแบบนี้ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
เออ
ใช่
เพื่อนเพื่อนยืนยันเพื่อนยืนยัน
เพื่อนก็คือ อย่าง
ก็คือ
เออ
เงี้ย
โทรศัพท์ถ้าอยู่กับเพื่อนก็คือเต็มที่เอาโทรศัพท์ไป
เออ
อืม
ได้เลยไม่ไม่ได้แตะเลย
อ่าอ่า
อ๋อไม่ได้แต่ถ้ามีแฟนก็น่าจะทะเลาะกัน
ใช่
เออ
แต่ต้องต้อง
หนัก
น่าจะทะเลาะอยู่
เข้าใจอ่ะเออ
ใช่ก็ต้องเข้าใจมากๆ
เออ
จริงๆควรมีแฟนเป็นเพื่อนหรือเป็น
ครับ
ไออารมณ์อย่างเงี้ย
คณะเดียวกันเพราะเขาน่าจะเข้าใจ
ใช่จริงๆไปด้วยกัน
ถูกถูกถูก
ใช่เออเราไปด้วย
ได้
เออเออ
กันไปปาร์ตี้ด้วยกันเลยจบ
คือคือกูไม่สนใจมึงแต่กูสนใจไปหลังมอกับมึงเออ
เออ
ถูกเออแม่ขึ้นชื่อเหลือเกิน ถามได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะแบบโสดเนี้ยมีแฟนมาแล้วบ้างไหมมีแฟนมาแล้วกี่คนอะไรอย่างงี้
<laughs>
โสดมานานยัง
ไม่เคยมีแฟนเลยครับ
อ้าวจริง
อ๋อเหรอ
ใช่มีแต่คนคุย
อ้าวเหรอ อ๋อมีแต่คน
อ๋อแต่ไม่ยัง
จริง
คุย
ไม่ข้ามขั้นไปถึงมีแฟน
ๆใช่ครับจริงๆห่วงคำว่าแฟนมากๆ
อ่า
เป็นคนแบบนี้ด้วยใช่
ที่แบบ
ใช่ใช่ต้องแบบไม่รู้อ่ะห่วง
ไหม กลัว
อ่า
อ่ะ
มันจะ
กลัว
หวง
เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่
อ่า
ไหม
กลัวเป็นแฟนแล้วมันทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปอะไรอย่าง
อ่
ใช่ใช่คนต้
เงี้ย
า
องเปลี่ยนอยู่แล้ว
โอ้เป็นทางการมากเลยเนาะ
<laughs>
ดูเป็นดารามากเลยเนาะเออดูเป็นดารามากเลยเนาะเออ
<laughs> ตอบแบบดารามากเลย ซ้อมตอบแบบดารา
ชอบตอบชอบตอบเออ
แสดงว่าที่ผ่านมาคือเราเป็นคนถอยเหรอหรือว่าผู้หญิงเป็นคนถอยเองเพราะว่าเราไม่เปลี่ยนสถานะสักที
มันก็มีกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจบ้างเขาก็ค่อยๆหายไปแล้วเราก็เป็นคนแบบ
อืม ไม่ได้สนอยู่แล้วก็หายก็หายไปเลย
ใช่ เราก็ ก็หายไม่ค่อยสนใจอะไรเขาก็รู้สึกว่าอ้าวเราไม่ได้ใส่ใจใช่ครับ
อืมเหมือนเขาไม่เหมือนเราไม่ใส่ใจเขา
เพื่อนเบปากอะเด้อเพื่อนเบปากอะเด้อ
<laughs> ไม่เบปากแรง
เหมือนเราไม่ได้ใส่ใจเขาก็หายไป
เออ
ถ้ามีคนเข้ามาก็พร้อมคุย
ก็พร้อม
ใช่ก็พร้อมคุยแต่อยู่ที่ว่าเขา
แต่จะเปลี่ยนสถานะไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
อ่าแต่ว่าเขาจะรับไหม
เขาจะรับเราได้ไหมเออสรุปแล้วก็คือดูแค่นิสัยแค่นั้นแหละถูกป่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ใช่
ก็ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นใครอะไรยังไงขอแค่ว่านิสัยเข้ากับเราได้อย่างนี้ก็โอเคใช่ป่ะ
ถูกต้องครับใช่
โอ้กูนี่พูดให้เลยเนาะ
<laughs> แต่ถ้ามีคนคุยแล้วแบบ ไปเหมือนกับแฟนเลยอะไรเงี้ยมีอยู่ครับก็มีบ้างใช่ใช่
เดทเดทกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ก็คือแบบสถานะก็คือยังเป็นคนคุยอยู่
ใช่ถูกต้อง
ของตัวเองมาก
เออ มีโอกาสได้แบบแข่งกีฬาอะไรมหาลัยอะไรบ้างปะ
จริงๆเบลซิลจาก
เอาเหรอซิ่วเหรอ
ใช่จากวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์มาตอนอยู่คณะวิทย์เบลเป็นนักกีฬาฮอกกี้ครับ
เอาเหรอ
เขาก็เลยรู้จักกับเจตอนไปดูน้อง
อ๋อเออบอกเจใช่บอกเจมันเป็นวิทย์คณิตศาสตร์เรื่องความรักก็ผ่านไปแล้วเรื่องกิจกรรมอะไรก็ผ่านไปแล้วด้วยความที่เราก็ไปหลังมอบ่อยอะเนาะ <laughs> มีร้านไหนที่เราชอบไปหรือว่าประทับใจหรือว่าไปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไหนลองแนะนำหน่อยสิ
ว่าเป็นช่วงนี้ช่วง
ๆช่วงนี้ด้วย
เพื่อนยิ้มเลย
<laughs> ช่วงนี้เนี่ยเบลอยู่มาเจนต้าครับในเมือง
อ๋อมาเจนต้า
ร้านใหม่เหรอ
ใช่เพราะว่ารีเพย์อย่างเงี้ยคนเยอะมาก
เออ
คนเยอะแล้วหายใจไม่ออก
เอ้ยมามาเจนต้าใช่อยู่บนทักมอไหมโอ้ยมีคนบอกว่า
ใช่ใช่
เออ
ดีมากแต่แต่ยัง
ใช่
ใช่
ไม่เคยไปลอง
อีจอยไงไปบ่อยมาก
ใช่เบลเบลเริ่มมา
อ๋อเหรอ
เออ
เจนต้าบ่อยครับใช่
ไม่น่าไป
เออ
แต่ว่าหลังเพราะว่าหลังมอมันคนเยอะครับก็เลยไม่ค่อยมาแต่ว่าช่วงนี้ถ้าคนน้อยลงก็อยู่หลัง
ไปดีกว่า
หลังมอ
มอได้ขี้เกียจไปได้
แต่รีเพย์คนเยอะจริงมีแต่พวกมีแต่กองประกวดมีแต่อีพวกดาวเดือนมีแต่อีพวกเซเลบ
แล้วอยู่ เออใช่รีเพย์คนเยอะ เออใช่
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
ทั้งนั้นเออ คนไปเยอะเกิน
เอาแล้วอยู่มาเจนต้านี่เขาเปิดเพลงประมาณไหน
เออเออเนี่ยแนะนำหน่อยสิ
เป็นเพลงเกาหลีครับส่วนใหญ่
โอเกาหลีโอ๊ยไปไม่ได้แล้วถ้างั้น
อ๋อเกาหลี
<laughs> สนุกสนุก
มีสายแบบสายลู
อีนี่สายเซ็กซี่เอออีตรงฮักมอข้างๆกันมันก็มีเหี้ยอะไรวะอีร้านเหี้ยอะไรที่เป็นร้านเกาหลีอ่ะ
ฮิปฮอปฝรั่งเออใช่ อาหารเกาหลีเหรอ
อ๋อ
เออดุงดุงเหี้ย
อ๋อไอ้ร้าน
อ๋อ
อะไร
เออที่มันเปิดใหม่อ่ะเห็นอยู่เออ
ดุงดุงเฮอะตรงนี้แต่ว่าไอ้ร้านคล้ายๆกันอะตรงนู้น
มันอยู่ข้างบน
เออมันอยู่ข้าง
เออ
ใช่มันอยู่
บนอัน
มันอยู่ข้าง
ข้างบน
นั้นอ่ะ
บน
ใช่
ก็ไม่เคยไปนั่ง
ต้องลองไปอีเวนต้อง
ดูดุงเฮอร่อย
หรอ
อ๋อเหรอยังไม่เคยไปดุงดุงเฮแต่เคยไปตรงนั้นชื่อร้านอะไรไม่รู้
เออไม่เคยไป
อ่ะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ
เออ เออสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
<laughs> ต้องเข้านะต้องเข้านะดูดุงเฮต้องเข้า
เออโปรโมทช่วยอ่านแล้ว
เออสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ไปชวนน้องไปรีวิวร้านเออน่าจะ
เอ อ
ได้
ดีเพราะน้องน้องเคยไปไงเออใช่
รอให้รอให้เข้าก่อน
ได้
<laughs> รอให้สปอนเซอร์เข้าก่อน
รอให้เข้าก่อนเดี๋ยวจะไปรีวิวให้เลยนะ
รอ
เข้าด้วยนะคะ
คะ
เออเข้าด้วยนะฮะ
เข้าด้วยนะคะ
ในรายการเราเนี่ยมันก็จะมีแบบช่วงมีไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีน้อง request มาบอกว่าเอ้ยพี่เบลว่าหนูหน่อยค่ะ
ได้
เพื่อนหัวเราะ
อะไรนะอะไรนะ
ได้
เพื่อนหัวเราะพี่เบลมากับพี่อาร์ตหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยไปไหมไปไหม
ไปไปไปได้ครับ
ไป เอาไปไป
ของฟรีไปอยู่
ได้
ได้ไป
แล้ว
ไปอยู่แล้ว
เออเนี่ยขอถามหน่อยตัวจริงสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตัวเท่านี้
ก็ไม่แย่นะก็เกินร้อยเจ็ดสิบ
ก็ไม่แย่ไงใครว่าร้อยเจ็ดสิบที่มาตอนนั้นนะเออเจมเจมเจมแต่เจมมันหุ่นมันแบบตึกตึกเอออันนี้ตัวเล็กมากคือดู
เออเจม ต้น ก็เลยดูแบบ อันนี้แบบบางอยู่แล้วไงมันก็เลยยิ่งดูตัวเล็กไปใหญ่เลย
ใช่ เออ
มาค่ะคราวนี้ก็จะถึงช่วงเกมนะคะ
เออเนี่ยขอบอกกันว่าในช่วงของเราเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอยู่กิจกรรมหนึ่งที่ใครมาก็ต้องได้เล่นเอ
เออ
อเป็นเกมเป็นเกมทายคำ
เกมทายคำ ภาษาเขมร
เออ
ไปไปคนเขมรอย่าไปใกล้
จริงไหมนี่
เออเห็นไหม
มันอย่าไปใกล้มันเดี๋ยวทำของใส่
เออเดี๋ยวเราทำของอะไรนะ
จริงไหม
เออ
เออจริงจริงจริง
มันพูดได้ก่อนภาษาไทยอีก
ใช่
เอ้าจริงเหรอ
ใช้เป็นภาษาจริงๆเลยเป็นภาษาแบบภาษาเกิดอะเขาเรียกอะไรภาษาเกิดภาษา
ภาษาไทยเป็นภาษาที่สองที่พูดได้ ภาษาที่เกิดมาก็พูดกับญาติกับพี่กับน้องอ่ะไปโรงเรียนอ่ะก็พูดเขมรเลยถ้าไม่ติดว่ามีการเรียนการสอนอ่ะพักกลางวันหรือว่าเจอกันข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คุยภาษาเขมรนะตอน
เออ
example example สักประโยคหนึ่งได้ไหม
เออต้องการทางบ้านอะไรเอาเอาไปให้กูแนะนำตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออก็จุงกาเอาแม่บอกเออคุณยังไงเนี่ยขมาเนื้อเบลมาเถอะ
อ่า
ฟังทีไรก็แบบไม่ชิน
<laughs> นี่แหละ นี่แหละอีอีนี่ฟังทีไรก็ไม่เคยชินภาษาบ้านเกิดของพี่เองพี่ก็เลยมีความรู้ด้านนี้อะไรอย่างงี้เออเอามาพาเล่นกันแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาจะมีพี่พลอยเป็น
ไม่ชินเออไม่ชิน ตัวช่วยที่ไม่ช่วย
ที่ไม่ช่วย กระปัวแปลว่าอะไรระหว่างมี
มีช้อยไหม
choice นี่แหละมี choice
มี choice มี choice ไม่มีตายเลยนะ
เอ
<laughs> ไม่มีก็คือตอบกระปูเลย
อระหว่าง ผอมอ้วนสูงเตี้ย
เว้ย
ผอมอ้วนสวงเตี้ยกระปัวเออกระปัว
กะอะไรนะกระปัวเหรอ
กูนึกว่าใหญ่ยาว
หอมอ้วนอย่ามองพี่สิพี่ก็ไม่รู้พี่ก็คิดอยู่
มึงต้องช่วยน้องสิ
หันมา
ช่วย
เวน
มอง
น้องช่วยน้องช่วยน้อง
เออมึงต้องช่วยน้องสิ
เป็นอารมณ์เหมือนกระปุกลุกอะไม่อ้วนก็ต้อง
เออ
ผอม
เตี้ย
ผอม
ผอมเอาวิเคราะห์มา
เอาผอมเหรอ
ผอม
วิเคราะห์
ผอม
ผอมเอออ่ะผอมเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
ปัวเหรอ เอา
อ้วนนะถ้างั้น
อะไรอ้วนเหรอ
เออ
เอาอีสานตอบพี่หมด
ต้องผิดหมดเลยอีสัตว์เอ้ยใช่กับพวกแปลว่าสูงครับผม
สูงเหรอ โอ๊ยมัน เอามันใกล้เคียงตรงไหน
ไม่รู้มึงอันนี้มันถึงบอกว่าข้อแรกมันจะยากกว่าหน่อย
มันไม่มีใช่ไหม โอเค
อ่า
เออ
อ่ะข้อสองก็ง่าย
อ่ามาข้อสองข้อสองมา
เออข้อสองนี้มันจะมีจุดเชื่อมโยงอยู่ที่จะเห็นภาพมากขึ้นอะไรอย่าง
นะ เออ
อ่า
นี้เดี๋ยวกูเลือกก่อนกูคิดไว้เยอะ โอ้อันนี้เข้าอันนี้น่าจะเข้ากับเราอยู่ไม่ไม่เอาไม่เอาคำนี้ถ้าเอาคำนี้มันรู้แน่เลย
เอาก็เอาสิจะได้ช่วยน้อง
เออเอาเอาก็ได้เอาก็ได้คำว่าโอ้ยมันรู้แน่เลยอ่ะ
มา
อีเหี้ยคำว่าสรา
สรา
สราเออสราแปลว่าอะไรโอ้ยเหี้ยพูดไปแม่งรู้แน่เลยซอสเหล้าเบียร์ยา
ช้อยมา
ก็ต้องสอนไหมอะเหล้าเบียร์มันก็ไม่ซ่านะ
เออ เออ
ซ่า
นิดนึง
ซ่าก็เบียร์
อ่าอ่าอ่าเอามึงคิดมาเอามึงคิดมา
ซ่าหรือว่าเบียร์
เบียร์มันไม่ซ่า
อ่าเอาพวกมึงคิดมาเอา
เบียร์อะไรบ้างนะพี่
ซอสเหล้าเบียร์ยา
กูว่าซอส
เอออาอีนี่ว่าซอส
พี่ก็ว่าซอส
กูว่าซอส
ไม่ใช่ยาแน่นอนอะยามันไม่น่าซ่าหรอกเหล้ามันก็ไม่ซ่านะถ้าไม่ใส่
เออ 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 เอ
แล้วแม่ง
อ
โซดา
ใช่ไหม
ยามาจากไหนมีแต่เป็นพวกเครื่องดื่มอยู่ดีก็มียา
เออ
เออ
ไม่
เออหยอก
แต่พี่แค่บอกว่าถ้าตอบไปรู้เลย
อ่า อ่ามีคนช่วยวิเคราะห์ละเออ
พี่ก็บอกว่าถ้าตอบไปรู้เลยเพราะว่าเกี่ยวกับเรา
ก็คิดมาก็ตอนนั่นแหละอ่ะก็คิดมา
แล้วซอสเกี่ยวอะไรกับเบลอะ
เออก็ใช่อยู่แต่มันโซโซ่ไง
อย่าพวกมึงเถียงกันนะกูไม่บอกก็พวกมึงคิดเอา
อีอาร์ตมึงเนี่ย
ไอสัตว์
ตอบผิดก็ไม่โดนอะไรหรอกโดนพี่หอมแก้มก็พอ
เออ
ตอบผิดเลย
อ่ะ ตอบเร็ว
ไม่รู้พี่ว่าซ้อนอะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกไหมไง
พี่ว่าอะไรพี่ว่าอะไรไอพี่ว่าอะไร ตัดสองช้อยได้ปะ
แต่สองช้อยคือเหี้ยอะไร
เออมันยากอ่ะ
ก็จะเป็นเกมทำไมอย่างนั้นอ่ะมันก็ทายมาโลด
เออ
ยาไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
ยาตัดออก
ยาตัดออกใช่ไหม
เออกูว่ากูให้ยาตัดออกนะ
ยาเราก็ตัดออกแต่แรกแล้วไง
เออพวกมึงก็ตัดยาออกตั้งแต่แรกแล้วตอบไงเนี่ย
เอาไปว่าเบียร์
เบียร์มึงเบียร์
ตอบตามน้องอยู่
เออ
ตอบซอส
แล้ว
ไอ้นี่ตอบซอสเออเฉลยนะครับเฉลย
ถ้ากูถูกไม่ต้องหอมแก้มใช่ไหม
เฉลยนะเฉลยซอสอะไรนะตอบว่า
เอาเย้เฮ้ย
ตอบเบียร์
เบียร์เป็นคำตอบที่ผิดอีกแล้วเย้กูชนะอันนี้กูดีใจ
เบียร์ มามา
ทำไมอ่ะ
กูขอเฉลยอ่ะเดี๋ยวกูขอเฉลย
ทำไมอ่ะมันเกี่ยวกับเบลตรงไหนอ่ะ
ซอสใช่ไหม
มึงอะไรที่เกี่ยวกับเจ้าน่ะพูดกันอยู่หยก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 เนี่ยหลังโมน่ะ
ก็เล่าเหรอ
เออ
ก็เบียร์ก็เกี่ยวไงอ่ะ
ก็เบียร์ก็เกี่ยว
โอ้แต่ว่าแต่ไม่แต่เหล้าไงอ่ะเดี๋ยวจะพูดว่าทำไมมันถึงเป็นเหล้า
เอออะว่า
อ่ะอ่ะ
เออภาษาไทยคือสุรา
มา
อ๋
โอ๊
โอ้
ย
ย
อ
แล้วทำไมเป็นสุรา
เอ อเนี่ย
เออทำไมเราไม่นึกถึงคำว่าสุราเลยวะ
ใครตอบถูกไปโอ้โห
เออนั่นแหละก็คือภาษาไทยมันก็คือสุรานั่นเองภาษาเขมรก็คือ
นั่นดิ
อุ้ยตอบผิด
สรา
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่
เฉยเลย
ความรู้ใหม่ภาษา
หอมเลย
อุ้ย
ตอบผิด
เฮ้ย
มึงถามน้องก่อนไหม
ถามน้องก่อนไหม
ถามน้องก่อนไหม
น้องก็คือเตรียมแก้มแล้ว
ไม่แล้วประเด็นคือผัวอีนี่สันใหญ่มากระวังนะ ระวังโดนผัวตึบ ฝาก ไอ จี ฝากผลงานตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก่อนนะฝากสิฝาก
ไอ จี นะครับ B E L L จุด R C T ครับ B L C T หรือว่า Twitter นะครับ at A T A H C D R หรือว่า Bell Baby นะครับ
ก็เคยอยู่คณะวิทย์มาก่อนตอนนี้อยู่วิศวะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช
ใช่
กูฟาด
เกลียดนะ
โอ๊ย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 
โดนต่อ
น้อง น้องขอโทษครับ
เลวมาก
ก็ถ้าอยากให้เบลไปทำอะไรไปที่ไหนหรือไปยังไงไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรกับกับเรานี่แหละ
กับเรากับใคร
เออกับเราเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะด้วยนะฮะเอ
คอมเมนต์บอกกันมาเลย
คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์
อ
ค่ะ
มา
ใช่หรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่เบลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกเหมือนกันว่าเราจะเอาคำถามนั้นไปถามในคลิปหน้าที่เบลมานะฮะเออ
หรือมาถามในเพจของทางช่องเราก็ได้นะคะ
ใช่เพราะพวกเพจเราก็จะลงรูปค่อนข้างเยอะนะต่อไปนะ
ต่อไป
<laughs> ต่อไปนะเออ
<laughs> แสดงว่าตอนนี้ไม่มีรูป
ตอนนี้ไม่มีรูปแล้ว ถ้าใครสมมติใครอยากรู้อะไรแบบ real time เพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับพวกเราอะไรเงี้ยสามารถมาติดตามใน ไอ จี ของพวกเราทั้งสามคนได้นะครับเพราะว่าพวกเราก็จะลงใน story ก่อนที่จะไปลงใน YouTube นะครับผม
อ่ะก่อนจากกัน
อ่ะก่อนจากกันนะฮะ step YouTube step YouTube รู้จักไหมรู้แสดงว่ามันต้องรู้แหละมันต้องรู้
สเต็ป YouTube ตัดไป
อะไรยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ
แหละ
กดแชร์แล้วก็กด
เออ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ
โอ้ โอ้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ับ